อแม่ดาราดัง ลูกลงทุนซื้อให้ใหม่ เป็นบ้านที่สวยและน่าอยู่มาก มูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ดาราดังเหล่านี้ก่อนจะโด่งดังก็เคยผ่านความลำบากมากับพ่อแม่ เลยตอบแทนคุณเป็นบ้านหลังใหม่ ตามความฝันของครอบครัว จะมีบ้านพ่อแม่ดาราคนไหนบ้าง ไปชมกันเลย อันดับที่ 6 ชมพู่อารยา ดาราสาวและแฟชั่นนิสต้า หลังน้ำตาคลอ เมื่อพูดถึงอดีตที่เคยฝ่าฟันมาด้วยกันกับแม่จำได้ไม่ลืมว่าชีวิตเคยลำบากสุดๆ หลังมีชื่อเสียงเงินทองก็ควักเงินซื้อบ้านพร้อมจัดสวนสวยให้กับแม่วารี ด้านหน้าจะเป็นสวนสวย ส่องจากแปลนแล้วอลังการงานสร้างสุดๆไปเลย ส่วนหลังบ้านจะเป็นสวนครัว มีทั้งกะเพรา มะนาว ใบชะพลู ขิงข่าตะไคร้ ล่าสุด ชมพู่ก็ยังต่อเติมบ้านให้แม่อีก เรียกได้ว่าทุ่มทุนสร้างกันเลยจ้า อันดับที่ 5 ขวัญอุสามณีนางเอกเบอร์ต้นของเมืองไทยที่ชีวิตครอบครัวก็เคยระกำลำบาก ต้องทำงานตั้งแต่เด็ก แถมยังส่งพี่สาวเรียนอีกด้วย หลังประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดัง ก็ยอมทุ่มเงินกว่า 30 ล้านบาท ซื้อบ้านเป็นของขวัญให้กับคุณแม่ สวยหรูมากๆ เป็นบ้าน 3 ชั้นสีน้ำตาล ที่สำคัญน่าอยู่สุดๆ ในตัวบ้านตกแต่งด้วยโทนสีขาวครีม เพื่อให้ดูหรูหรา และยกเพดานขึ้นสูง เพื่อติดแชนเดเลียร์หรู พื้นที่อบอุ่นของครอบครัวที่สมกับการรอคอยจริงๆครับ อันดับที่ 4 โบวี่อัฐมา ที่หลังจากทำงานเก็บเงินในวงการบันเทิง ลูกสาวยอดกตัญญูคนนี้ก็ควักเงินสร้างบ้านใหม่ให้กับคุณแม่ แม้ว่าจะใช้เวลานานถึง 6 ปี และมูลค่ากว่า 50 ล้านบาท เป็นบ้านหลังใหญ่ มีสระว่ายน้ำ ตกแต่งเป็นสไตล์มินิมอลและวินเทจ 6 ห้องนอน 7 ห้องน้ำ เพื่อเซอร์ไพรส์คุณแม่ แต่โบวี่กลับเจอเซอร์ไพรส์หนัก แม่ไม่อยากเข้าบ้านใหม่ เพราะห่างไกลจากเพื่อนและญาติพี่น้อง แต่โบวี่ก็ตามใจแม่ยอมประกาศขายบ้านหลังงามไปเป็นที่เรียบร้อยจ้า อันดับที่ 3 gunnapat ซุปตาร์นักร้องคนดังที่ออกมายอมรับว่าตอนเด็กมีชีวิตครอบครัวที่ลำบากมาก แต่เป็นแรงผลักดันที่ดีในชีวิต จนมาถึงวันนี้จากการทำงานอย่างหนักตลอด 4 ปีที่ผ่านมา ในที่สุดก็เก็บหอมรอมริบ จนซื้อบ้านหลังใหญ่มูลค่ากว่า 10 ล้าน ย่านประเวศ ที่สำคัญกันยังตั้งใจมอบเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์แม่ และถือเป็นบ้านหลังแรกจากการทำงานในวงการบันเทิงจ้า อันดับที่ 2 บ้านใหม่ของแม่เนยโชติกา นางร้ายหน้าสวยที่ย้อนเล่าอดีตแม่กับตนว่าเคยลำบากมาก จนต้องตื่นตี 2ตี 3เพื่อลุกขึ้นมากรีดยาง หลังผันตัวเข้าสู่วงการบันเทิงจนโด่งดัง ล่าสุดก็จัดหนักทุ่มเงินจากน้ำพักน้ำแรง สร้างบ้านสวนหลังใหม่ ให้กับแม่ที่จังหวัดพัทลุง โดยเป็นบ้านชั้นเดียวแต่พื้นที่ OR กว้างขวาง บริเวณบ้านจะรายล้อมไปด้วยต้นไม้ สมกับการรอคอยจริงๆ อันดับที่ 1 เบลล่ารานี นางเอกสาวแห่งยุคที่ชีวิตก็เคยดิ้นรนทำงานพิเศษตั้งแต่ม.4 ยืนทั้งวัน 7-8 ชั่วโมง หลังประสบความสำเร็จเจ้าตัวทุ่มเงินกว่า 10 ล้านบาท ซื้อบ้านสวนเขาใหญ่ ก่อนที่จะทำการรีโนเวทใหม่ ทั้งตัวบ้านและพื้นที่สวน ภายในบ้านก็มา